คือผมว่าตอนนี้
อืม ครับ ครับ
ทุกคนทุกคนต้องการอยู่รอด นำเสนอสินค้าของร้านค้าเนี่ย
อืม ครับ
จะหลากหลายมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะหลากหลายในแง่ของตัวกลุ่มลูกค้า
อืมอืม อืม
สมสมมติร้านอาหารร้านนึงเนี่ยเคยวางตัวเองไว้ว่าจับลูกค้าฐานรายได้ระดับกลางถึงสูง
ครับ ครับ อืม
มีความเป็นไปได้ที่มันจะมีความหลากหลายเกิดขึ้นสองอย่าง
อืมอืมอืม
นะครับ คือฐานลูกค้าจะกระจายมากขึ้น
อืม
หรือฐานลูกค้าอาจจะเป็นกลุ่มเดิมแต่ตัวตัวตัว
อืม
business unit หรือตัวสิ่งที่เขานำเสนอเนี่ยอาจจะหลากหลายมากขึ้น
ครับ อืม
จับลูกค้ากลุ่มเดิมรายได้กลางถึงสูงแต่นอกจากทานที่ร้านมี delivery และก็มี
อืม อืม อืม
frozen
อืม
ทั้ง pre cook หรือ ready to eat กลับบ้าน
อืม อืมอืมอืม
นะครับหรือบางร้านอาจจะเลือกกลยุทธ์ว่าฉันเกาะเป็น restaurant เหมือนเดิมแต่ฉันจะวางที่
อืม อืม อืม
เป็นกลุ่มลูกค้ากลางถึงสูงแล้วก็กลางแล้วก็กลางถึงล่าง
อืม อืม อืมอืม
มากคือคือผมว่าต่อไปเราจะเห็นความหลากหลายมากขึ้น
อืม
แล้วเมื่อเมื่อความหลากหลายเกิดขึ้นเนี่ยผมว่าต่อไปอนาคตเนี่ยเราจะเห็นความร่วมมือกันมากขึ้น คือผมคือผมว่าตอนนี้
อืมอืม ครับ ครับ
ทุกคนทุกคนต้องการอยู่รอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนทำตอนนี้คือทำเอง
อืม ครับ
ทำเองเพื่อความอยู่รอด
ครับ ครับ
นะฮะแล้วแล้วจริงๆหลักๆที่ส่วนใหญ่ที่พวกเราทำเนี่ยเรามีทรัพยากรเหลือโดยเฉพาะทรัพยากรคนเมื่อเราเลือกจะอุ้มคน
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราจะมีอะไรให้น้องทำเพื่ออยู่ด้วยกันได้
อืม อืมอืม
แต่สักพักพอเราชินกับสถานการณ์นี้พอเราเข้าเวฟสองที่ผมคิดนะ
ครับครับ ครับ
เราจะอยู่ในจุดที่เรากลับมามองว่าเราแข็งตรงไหน
อืม
แล้วเราจะเริ่มการเกิดการร่วมมือกัน
อืม
คือสมมุติผมแข็งในด้านหมูทอดตอนนี้เพื่อรักษาน้องไว้
ครับ ครับ
ผมเริ่มขายข้าวผัดด้วยสมมตินะเป็นข้าวผัดหมูทอด
อืมอืม อืม
ต่อไปอนาคตพอมันเริ่มอยู่ตัวแล้วเราอยู่ในจุดสมดุลใหม่ผมอาจจะกลับมาสู่จุดหมูทอด
อืม อืม ครับ อืม
แล้วก็ไปหาร้านที่ขายข้าวผัดเพื่อมาร่วมมือกันผมว่าอย่างนี้จะเกิดขึ้นเยอะ
อืม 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 อืมอืม
ตอนนี้ตอนนี้ผมว่าอาจจะยังไม่เห็นเพราะทุกคนพยายามพยายามใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้ให้ให้เต็มที่ที่สุดแต่ในอนาคตเนี่ยผมว่าเราจะไปทางนั้น
ครับครับ